จะเมษาแล้วนะครับก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการสักทีนะครับประเทศไทยซึ่งผมว่ามันเข้าเร็วไปหน่อยนะคือร้อนร้อนนะตอนนี้นะแต่ว่าน้ำหอมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือน้ำหอมสไตล์มินิมอลที่เอาไว้ใช้ในออฟฟิศนะครับสำหรับผู้ชายนะก็เปิดด้วยรายการใหม่ซึ่งเอารายการเก่ามาทำนั่นก็คือรีวิวน้ำหอมนะครับก็รายการนี้ขอตั้งชื่อว่า Scents Talk นะครับซึ่งเราจะมาคุยกันเรื่องของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหอมและการดูแลกลิ่นกายนะครับซึ่งจะมี scope ที่กว้างกว่าเดิมแต่ว่าผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเป็น top note middle note อะไรแบบก่อนแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เราหาอ่านเองได้นะครับถ้าใครมีคำถามนะครับสามารถที่จะถามมาได้ผ่านทาง Discord นะครับซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับซึ่ง Discord เนี่ยมันสะดวกกว่าผมมากกว่านะเพราะว่าถ้าคุณถามทาง Facebook เงี้ยบางทีมันจมไปเลยอะแล้วมันก็ไม่เตือนด้วยก็เลยไม่รู้ว่าถามตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วถ้าถามผ่านทางใต้คลิปบางทีนะครับคลิปมันไปเร็วนะบางทีมันก็ไม่ได้อ่านนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแอด Discord เอาไว้นะครับก็จะสามารถเข้าไปคุยกันได้และแถมยังจะดีด้วยถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนเข้าไปเยอะๆนะครับเพราะจะทำให้เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน Discord ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งสร้างใหม่นะเข้าไปแรกๆอาจจะเหงาสักนิดหนึ่งนะครับโอเคเรามาลุยกันต่อเลยครับสำหรับน้ำหอมนะครับ5เซนต์นะที่จะเป็นสไตล์มินิมอลที่ใช้ในออฟฟิศนะครับก็ตัวแรกนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ DiptyqueEauDeMinthe นะครับหรือว่า DiptyqueEauDeMinthe มันต่างกันยังไง Eau de Menthe ก็ได้นะครับ Eau de Mint ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครถนัดเรียกแบบนี้เนาะก็กลิ่นหลักๆก็จะเป็นมิ้นท์กุหลาบเจอราเนียมนะครับก็ลักษณะการเปิดของกลิ่นเนี่ยจะให้กลิ่นมิ้นท์ที่มีความสดชื่นเผ็ดของเจอราเนียมชัดเจนเลยนะครับตามมาด้วยกลิ่นของกุหลาบแล้วก็ดอกไม้แห้งๆซึ่งก็จะไม่แห้งมากนะครับจะเป็นแนวแบบคือกลิ่นบางทีมันก็ดูแห้งบางทีมันก็ดูเปียกอะคืออธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือมันมีความ aquatic นิดหน่อยนะครับคือให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำนิ่งๆที่แช่มิ้นท์ลงไปแล้วก็มีกลิ่นกุหลาบอะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นจะเป็นสไตล์ที่แบบค่อนข้างมินิมอลแล้วก็ไม่ได้แบบรบกวนมากจนเกินไปครับแต่ข้อระวังก็คือ Eau de Menthe เนี่ยเวลาใช้เนี่ยเราอย่าฉีดเยอะเกินไปผมให้แค่2สเปรย์พอนะครับเพราะว่ากลิ่นเจอราเนียมตอนท้ายค่อนข้างแรงจะทำให้รู้สึกเผ็ดได้นะครับสำหรับกลิ่นนี้แล้วก็บางครั้งอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนมีความแป้งนิดๆด้วยนะครับก็สะอาดครับก็คือใครชอบน้ำหอมสไตล์ soapy scent สไตล์แบบเหมือนอาบน้ำมาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับใช้ได้ทั้งวันด้วยแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทำให้รู้สึกเย็นในหน้าร้อนแต่ว่าไม่ได้แบบไปรบกวนใครมากมายนะคือคลิปนี้เน้นแบบไม่รบกวนใครแต่รู้สึกดีนะครับในออฟฟิศนะเพราะว่าดูจากฐานคนดูของเราเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวัยทำงานซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับเราก็คงจะไม่แบบไป ใช้น้ำหอมที่กลิ่นแบบฉูดฉาดโลดแล่นอะไรประมาณนั้นนะคือเราไม่ได้ออกกลางแดดซึ่งออกกลางแดดเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วเนาะ ในหลายๆปีมาแล้วลองไปหาดูได้ครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับพวกนั้นนะพวกแนว aquatic แนว blue แนวสปอร์ตใช้ได้อยู่นะครับ ถัดมานะครับเป็นกลิ่นของแบรนด์ Byredo ครับ Bandafix นะครับ Bandafix นะครับก็คือกลิ่นนี้เนี่ย จะบอกว่ายังไงดีมันเป็นกลิ่นแนว citrus นะซึ่งปกติผมไม่ค่อยชอบกลิ่นแนว citrus เท่าไหร่แต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่น citrus ที่ผมชอบมากคือมันมินิมอลมากนะครับกลิ่นของเขาเนี่ยเปิดออกมาเนี่ย มันจะมีความแบบ เลมอนน่ะแต่เป็นเลมอนที่อมหวาน เลมอนที่อมหวานแล้วก็จะมีกลิ่นหญ้าแฝกที่ชัดเจนมากนะครับคือ มันจะเป็นความ woody เลมอนแล้วก็มีความมินิมอลอมหวานหน่อยๆกลิ่นไม่จัดจ้านครับกลิ่นมันจะกลมมากเลยตัวนี้คือใครเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหอมกลิ่นเปรี้ยวนะครับกลิ่นนี้เนี่ย น่าจะใช้ได้นะผมว่าน่าจะใช้ได้เพราะว่าความเปรี้ยวของเขาเป็นความเปรี้ยวที่ค่อนข้างกลม กลมสะอาดนะครับแล้วก็สามารถจะติดได้ทั้งวันเลยทีเดียวเพียงแต่ว่ากลิ่นท้ายๆเนี่ยจะออกเป็นหญ้าแฝกเล็กน้อยนะครับแต่ไอเลมอนนี่ก็ยังอยู่นะพูดถึงค่อนข้างทนเหมือนกันนะผมใช้ก็ทั้งวันอยู่นะครับสำหรับ Bandafix นะครับตัวนี้ จาก Byredo ก็ น่าลองครับลองไปใช้กันดู ถัดมานะครับจากแบรนด์ Christian Dior นะครับนั่นก็คือ G นะครับหรือว่า Gris นะครับบางคนจะออกเสียงว่า Gris ก็ได้นะแต่ถ้าออกเสียงตามฝรั่งเศสเลยก็จะเป็น G นะครับซึ่งมันก็จะแปลกๆนิดนึงตัวนี้แปลว่าสีเทานะครับแต่ดูจากขวดแล้ว ตัวน้ำหอมไม่ได้มีความเป็นสีเทาเลยนะออกจะชมพูด้วยซ้ำนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นแนว floral นะครับที่เป็นยูนิเซ็กนะผู้หญิงใช้งานได้ผู้ชายใช้งานดีลักษณะของบุคลิกจะเป็นความโดดเด่นที่แบบดูศิลปินนิดๆนะครับดูมินิมอลแบบมีความติดหน่อยๆนะครับตัวนี้กลิ่นที่เป็นกลิ่นหลักๆของจีนเนี่ยก็คือกลิ่นกุหลาบมอสนะครับแล้วก็จะมีความเย็นของพิมเสนอัมพันนะครับอบอุ่นนะครับมีกลิ่นของไม้สน นะครับมะกรูดหวาน นะซึ่งมันเป็นกลิ่นที่แบบกลางๆเลยอะไม่ออกสาวไม่แมนไปอะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมใช้วันนี้ด้วยนะก็คือแบบฉีดปุ๊บเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบ มันมีความแบบ หวานๆ floral เนาะแล้วมันก็มีความเย็นสดชื่น คือเป็นกลิ่นที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็สามารถฉีดได้เรื่อยๆเลยคือตัวกลิ่นเนี่ยไม่ได้แบบรุนแรงมากนะแต่โน้ตแรกๆค่อนข้างกระจายตัวดีนะครับระวังไว้นิดนึงคือถ้าเกิดฉีดปุ๊บแล้วออกจากบ้านเลยเนี่ยคือกลิ่นเขาพุ่งพอสมควรนะครับตัวนี้อยู่ใน La Collection นะครับตัวนี้ของ Dior นะขวดหนึ่งก็ เอาจริงราคาสูงอยู่นะครับก็เกิน 5,000 น่าจะประมาณที่ผมซื้อมาก็เนี่ย 7,000 ป่ะประมาณเนี้ย ครับก็แต่ว่ามันคุ้มนะพูดถึง ลายเนี้ยคุ้มเพราะว่าเขาได้ 125 ml ป่ะ ผมจำไม่ได้อีกดูคนเรา <coughs> ซื้อมาเองนะจำไม่ได้เอง 4.2 ออน 125 ml ต้องส่องดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ Guiche จาก Dior นะครับ ถัดมานะครับเอาใจคนที่ทำงานออฟฟิศแต่ว่าอาจจะแบบมีออกไปข้างนอกบ้างนะครับ กับกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเหมือนคุณเอาทะเลมาไว้กับตัว แต่ตัวนี้ไม่คาวเหมือนบูการีแน่นอน นั่นก็คือตัวนี้ครับ มาตรงมาเจล่านะครับ ก็คือตัว Replica ครับ Sailing Day ครับตัวนี้ ReplicaSailingDay เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความ marine aquatic นะครับ ก็คือเป็นกลิ่นแนวทะเลเลยแหละ อาจจะมีความเค็มเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้กลิ่นเด่นๆของเขานะครับ ก็จะมีเป็นกลิ่นทะเล Sea Note Ambergris นะครับ หรือว่า Ambergris นะฮะ บางคนอาจจะออกเสียงว่า Ambergris นะครับ ตามปากถนัดเนาะ จริงๆเขาเรียกว่า Ambergris นั่นก็คืออ้วกวาฬนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่า เป็นกลิ่นที่เบาๆนะ คือมันเบาเบาแล้วก็ให้ความรู้สึกที่แบบเป็นทะเลรอบๆตัวเลยนะครับ กลิ่นจะมีความลื่นๆนิดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแนวแบบออกคาวหน่อยๆ อันนี้อาจจะแบบ ผ่านไปเลยก็ได้ครับ แต่ความรู้สึกผมเนี่ยตัวนี้ไม่ได้คาวเท่าบูการีคือใช้ได้ง่ายนะครับ มีความเซ็กซี่บางๆนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะเขาเน้นแบบมินิมอลนะ แบรนด์นี้จะเป็นแนวกลิ่นจางๆนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นแบรนด์ Byredo อีกแล้วครับ นั่นก็คือ Super Cedar ครับ Super Cedar นะครับ ตัวนี้เป็นแนว aromatic นะครับ เป็น woody aromatic ก็คือจะเป็น woody ที่มีความหวานเล็กน้อยนะครับ กลิ่นเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่เป็นสะอาดแล้วก็ดูทางการนะครับ ตัวนี้เอามาไว้เป็นกลิ่นสุดท้ายเนื่องจากบางคนอาจจะอยากต้องการน้ำหอมที่สไตล์มินิมอลหน่อย แต่ว่าอยากให้ดูเป็นทางการนิดนึงนะครับ ของตัว Super Cedar เนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆกับตัว Another 13 นิดนึงนะครับ แล้วก็จะบอกว่ายังไงดี คือตัวกลิ่นเนี่ยมันจะมีความเป็นหญ้าแฝกหอมกุหลาบแซมกลิ่นไม้สนซีด้าอะไรอย่างเงี้ย ออกแนวแห้งๆนะครับ สดชื่น สดชื่น แต่ว่ามีข้อควรระวังนิดนึง คนที่มีกลิ่นตัวที่ออกสาบหน่อยๆ อันนี้ต้องลองนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกระดาษแห้งอ่ะนิดหน่อยนะครับ อยู่กับตัว เวลาไปแบบเจอกับคนที่กลิ่นออกแนวสาบนิดๆเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ อันนี้ก็ระวังนิดนึง แต่สำหรับคนที่ลองแล้วไม่มีปัญหา ออกเป็นแนวแป้งๆ ออกเป็นแนว floral นิดหน่อย อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ดี แล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงใช้งานได้นะตัวนี้ กลิ่นมันจะคล้ายๆกับ Molecule 01 บวกไอตัว Another 13 นะครับ ถ้าผู้หญิงคนไหนใช้ Another 13 หรือ Molecule 01 ได้ตัวนี้ใช้งานได้นะครับสำหรับตัว Super Cedar จาก Byredo ครับ ตัวแถมครับตัวนี้อยากแถมเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ผมใช้บ่อยมาก แต่ที่ไม่รวมอยู่ใน 5 อันดับเนื่องจากเป็นคนที่ ผมชอบกลิ่นกุหลาบเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าผู้ชายหลายคนจะใช้กลิ่นกุหลาบแล้วสะดวกใจหรือเปล่าผมก็เลยเอามาไว้เป็นตัวแถมแล้วกันครับซึ่งเป็นตัวที่ ผมใช้บ่อยมากแล้วก็ จะเป็นกลิ่นที่ยังไงดีอะคือมันเป็นกุหลาบที่แมนดีนะแล้วก็ผู้หญิงใช้ได้นะครับแต่ของผู้หญิงเขาก็มีนะตัวนี้ นั่นก็คือนะครับ L'Homme à la Rose นะครับหรือว่า L'Homme à la Rose นะครับ L'Homme à la Rose นะครับก็คือ จะเป็นกลิ่นที่เป็นกุหลาบเลยแหละก็คือเนื้อกลิ่นเขาเป็นกุหลาบชัดๆเลยแต่ว่าเป็นกุหลาบที่ มันจะมีความเป็น ยังไงดีเป็นมัสก์นิดหน่อย เป็น หนังนิดๆเพราะว่าเขามี labdanum เนาะแต่มันจะเป็นหนังแบบไม่ใช่หนังจ๋าครับคือประมาณแบบบางๆแทบไม่รู้สึกเลยแต่กลิ่นที่ออกปุ๊บเนี่ยกุหลาบเลยอะ คือกุหลาบเลยชัดเจนมากแล้วก็จะแอบเป็นกุหลาบที่มีก้านเขียวๆด้วยนะอันนี้ต้องโนติกไว้นิดนึงนะครับตัวนี้แต่พอใช้ไปนานๆจะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็เป็นเหมือนกับ เหมือนมีสวนกุหลาบอยู่ใกล้ๆนะกลิ่นของเขามีกุหลาบ2ตัวนะก็คือเมโรสกับตัว Damask Rose หรือว่ากุหลาบมอญนะครับซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความหอมกระจายตัวตัวนี้หอมกระจายตัวค่อนข้างไกลนะครับ แต่กลิ่นไม่แรงนะครับบางๆนะก็จะมีความรู้สึกผีหลอกผีหลอนเหมือนพวกMFK ไอ้540เหมือนกันเพราะว่า มันเป็น character ของ Maison Francis Kurkdjian นะครับก็คือจะเป็นแบบแนว ยังไงดีอะเป็นกลิ่นที่เหมือนลอยๆมาตามอากาศอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า โดยส่วนตัวเนี่ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมใช้มากกว่า Baccarat Rouge อีกนะ คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าผมใช้มากกว่า Baccarat Rouge อีกอะเพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเบาแล้วก็มันค่อนข้างมีความสบายๆนะครับตัวกลิ่น ก็เลยเป็นอะไรที่หยิบมาใช้ค่อนข้างบ่อยนะใครที่เป็นผู้ชายและอยากจะลองดูว่าเอ้ยน้ำหอมผู้ชายแนว floral ตัวไหนดูดีดูแบบ ไม่กระโตกกระตากเกินไปผมแนะนำตัวนี้นะครับลองดู Maison Francis Kurkdjian นะครับ L'Homme à la Rose นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ 5-6 ตัวที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะครับส่วนคลิปอื่นคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอันนี้ก็รอติดตามดูนะครับแล้วแต่อารมณ์นะว่า อารมณ์ผมอยากจะเอาอะไรมาแชร์นะแต่ถ้าใครอยากจะแนะนำนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ทักมาใน Discord ได้นะครับ แล้วก็น้ำหอมที่ Request นะครับว่าอยากจะให้ลองรีวิวอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้า Request มาแล้วผมหาตัวอย่างหรือ Sample มาได้เนี่ยผมจะรีวิวให้นะครับ แต่ถ้ายังหาไม่ได้ก็ อาจจะต้องรอไปก่อนนิดนึงนะครับหรือถ้าผมมีโอกาสนะครับแวะไปตามห้างหรือว่าไปลองมาสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะอัดเป็นคลิป short เอาไว้ให้ใน YouTube นะครับว่าสัมผัสแรกที่ไปลองที่ห้างรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวตอนนี้สะสมน้ำหอมค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะสะสมเฉพาะ ที่ตัวเองใช้อะครับคือที่ตัวเองไม่ใช้ก็ไม่สะสมเนาะก็จะเป็นช่องแนวอินดี้นิดหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ Subscribe สำหรับช่องนี้ก็จะมีรายการอื่นๆเพิ่มมาอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากทำหลายอย่าง แต่ไม่อยากจะแยกช่องครับก็ติดตามกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนครับสวัสดี สวัสดีสวัสดีบ๊ายบาย <laughs>